ค่ะตอนนี้คอมเมนต์ของเราก็ได้ทยอยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราเมนคำว่าธรรมชาติเนาะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะพามาเพิ่มคอมเมนต์ในโพสต์ Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KMM-TH กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคอมเมนต์นะคะ บริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ก็จะมีกำหนดเองเนาะ มีต่างชาติ มีคนไทยค่ะ วันนี้เราก็จะเลือกเป็นกำหนดเองนะคะ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างตรงนี้ค่ะ ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยค่ะ โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะ แล้วก็คลิกเข้ามาที่เวลาของโพสต์ค่ะ แล้วกดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะ นำมาใส่แท็บเลยค่ะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งบรรทัดต่อหนึ่งคอมเมนต์เนาะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตไปคอมเมนต์กันก่อนนะคะตอนนี้เราก็ไปใส่คอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคำว่าธรรมชาติเนาะก็ขั้นต่ำอยู่ที่สิบคอมเมนต์นะคะ เราก็จะเพิ่มไปสิบคอมเมนต์เลยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเมนให้เหมือนกันทุกคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าอันนี้เราอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพเนาะเราก็เลยเมนให้เหมือนกันทั้งสิบคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดค่ะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้เข้ามาใช้ใหม่ค่ะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด ห้า ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง มาเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะเราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเติมเงินตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ แล้วก็สามารถที่คัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราจนเสร็จสิ้นเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำสลิปของเราค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะจะเป็นแอปอังเปา Wallet ค่ะ ก็สามารถดำเนินการในแอปอังเปา Wallet เสร็จสิ้นตามนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นำลิงก์นะคะจากแอปอังเปา Wallet ค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันด้านล่างตรงนี้ค่ะ อันต่อไปค่ะจะเป็นชิลเพย์ค่ะ ก็เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม ห้าพัน บาทขึ้นไปก็รับโบนัสเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะ อยากสแกนจ่ายหรือผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆก็มีตามนี้นะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทางตัวช่วยเหลือตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกคำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปค่ะ แจ้งปัญหาอะไรเนาะ แล้วก็ใส่ข้อความนะคะ หรือต้องการใส่รูปภาพค่ะ ก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำภาพเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ส่งตัวตรงนี้นะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจ แล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะ ไปดูคอมเมนต์ของเรากันเนาะ ตอนนี้นะคะ คอมเมนต์ก็อยู่ที่สองคอมเมนต์นะ มีอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะ ค่ะ ตอนนี้คอมเมนต์ของเราก็ยังไม่ขึ้นนะคะ อย่างที่สถานะบอกไปค่ะ ว่ากำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งรอกันไปก่อนเนาะ แต่ว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาของเราจนมากเกินไปนะคะ แล้วก็จะตัดภาพมาอีกครั้งตอนที่คอมเมนต์ของเราขึ้นมาเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้คอมเมนต์ของเราก็ได้ทยอยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เราเมนคำว่าธรรมชาติเนาะ ก็ได้ขึ้นมาทั้งหมด สี่ คอมเมนต์แล้วนะคะ แต่เมื่อกี้เราเพิ่มไป สิบ คอมเมนต์เนาะ เดี๋ยวก็นั่งรอกันไปสักครู่ก่อนนะคะ เขาก็จะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆจนยอดคอมเมนต์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ แต่เมื่อกี้ที่พักไปก็รอประมาณ สองถึงสาม นาทีเนาะ เขาก็ทยอยขึ้นมาให้นี่นะคะ สี่ คอมเมนต์นะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วอยู่นะคะ และทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KMM-TH ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจ เดี๋ยวได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ